หลายคนถามครับว่าร้าน J.S. Racing Wheels มีบริการด้านใดบ้างครับ วันนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมโน้ต J.S. Racing Wheels ร้านอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับ
กว่าจะมาเป็น J.S. Racing Wheels
แรกเริ่มเดิมทีครับ ร้านเราเปิดให้บริการมาทั้งหมด 8 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ สมัยก่อนนะครับ ตอนผมเป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นวัยรุ่นก็เด็กแต่งรถทั่วไปแล้วครับ เข้าอู่นู้นออกอู่นี้นะครับ เราก็เลยแบบด้วยความเป็นคนเรื่องมากอ่ะ ก็เลยชอบไปสั่งงานว่าขอให้เนียนแบบนี้ขันน็อตล้อแบบนี้ ขอรายละเอียดแบบนี้จนเคยเจอที่อู่เขาว่านะว่า เฮ้ยถ้าจะเอาเนียนจะกริปขนาดนี้ไปออกไปเปิดอู่เองเถอะนะครับ จนแบบคำนี้มันก็เข้ามาในหูเราก็เลยแบบจนวันหนึ่งเราเรียนจบวิศวกรรมยานยนต์นะครับ แล้วเราชอบรถอยู่แล้ว เราอยากให้ได้อู่ที่ทำรถออกไปแล้วแบบเนียบเนียนมีรายละเอียด ก็เลยเป็น J.S. Racing Wheels ครับ
แล้วที่ JS มีบริการด้านใดไว้รองรับลูกค้าบ้างคะ
มีตั้งแต่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ maintenance นะครับ ซ่อมช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานนะครับ ยางรถยนต์แบรนด์ชั้นนำนะครับ ล้อแม็กแบรนด์ชั้นนำแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมช่วงล่างอย่างเช่นโช๊คอัพแบรนด์ชั้นนำต่างๆ ตั้งแต่รถญี่ปุ่นยันรถยุโรปเลย
แล้วที่ JS ทำแต่รถซิ่งหรือรถประเภทใดบ้างคะ
จริง J.S. Racing Wheels เราไม่ทำรถซิ่งอย่างเดียวครับ เราทำตั้งแต่product รถบ้านเลย รถบ้านธรรมดาเนี่ยแหละ เปลี่ยนยางทั่วไปนะครับ แล้วก็มาในกลุ่มของรถซิ่ง คือตลาดรถซิ่งมันค่อนข้างจะกว้างนะฮะ เราก็ทำในส่วนของรถซิ่งก็จะมีสินค้า แบรนด์ชั้นนำนะครับ ล้อยางขอบตั้งแต่ 15 ยันขอบ 20 22 นะครับสำหรับรถซิ่งนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของพวก รถยุโรปเราก็ทำของรถยุโรปในหลาย ๆ ค่ายก็จะมีทั้ง product ล้อยางโช๊คอัพเป็นแบรนด์ชั้นนำเท่านั้นนะครับ แล้วต้องเป็นสินค้าคุณภาพเท่านั้นนะฮะ ยัน รถ PPV SUV ที่นิยมในเมืองไทยเลย ยันรถตู้พรีเมียมเอาผ่านเวลไฟนะครับ ร้านเราก็จะครอบคลุมครับ มีสินค้าไว้รองรับลูกค้าในทุกๆด้านครับ
ร้านล้อยางก็เหมือนเหมือนกันหมด แล้วทำไมถึงต้องเลือกมาที่ JS คะ
งานบริการเป็นสิ่งสำคัญครับ งานบริการเป็นหัวใจหลักของเรานะครับ เราบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ เหมือนญาติผู้ใหญ่ เหมือนเพื่อนฝูงที่เรารักใคร่กันครับ เพื่อให้ลูกค้าได้สินค้าที่ดี มีการแนะนำนะครับ การแนะนำว่าสินค้าที่ลูกค้าเลือกเนี่ย มันตรงประเด็น ตรงใจ ตรงจุดประสงค์การใช้งานไหม ในงบที่ลูกค้าที่พร้อมจะจ่ายมานะครับ ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียในตัวมันเองครับ และ ทีมช่างทีมงานผมย้ำเสมอครับ การทำรถลูกค้าเนี่ย ต้อง มีประสิทธิภาพนะครับ มีความชำนาญงานสูงนะครับทำรถลูกค้าเหมือนเป็นรถเราเองอ่ะ เหมือนทำรถให้ญาติผู้ใหญ่เราขับ เหมือนทำรถให้พ่อให้แม่เราขับ ทุกอย่างมันต้อง 100% ครับ นี่แหละครับคือคำตอบ